ถึงห้องส่งแล้วก็หนาวนะคะ เย็นเยือกเลย เนี่ย ติก็กำลังจะเข้ารายการ แต่ก็ทักทายคนดูก่อน นี่ใส่เชิ้ต น้ำหนักลงก็เหลืออีก ถ้าติลดอีก 5 กิโล ติก็เลยอยู่เหลือ 47 ดูแล้วสิว่าน้ำหนักติเท่าไหร่ คือดัดผมเนี่ย มันหาหวีไม่ได้ คือเขาเรียกว่าอะไร ดัดผมก็คือเป็นคนที่ขี้เกียจหวีผม เอาง่ายๆ เลย สั้นๆ นะคะ ตอนนี้ 11 นาฬิกา 5 นาที วันนี้วันแม่ วันแม่แห่งชาติ แต่ตัวติเนี่ยเป็นคนที่มีวันหยุดเป็นของตัวเอง คือเราตกลงกับตัวเองว่าจะทำงานวันไหนมั่ง จะเข้าสถานีวันไหนมั่ง จะอยู่บ้านวันไหนมั่ง อย่างนั้นมากกว่า แต่จะไม่ได้สนใจ คือคนอื่นเข้าติไม่เข้าอย่างเงี้ย แต่คนอื่นหยุดติไม่หยุดอย่างเงี้ย ประมาณนั้น เราเป็นคนทำงานอิสระกับตัวเองไง รู้สึกปวดท้องเลย บอกไม่ถูก ไปกินน้ำส้มเข้าไป วันนี้วันพระติก็กินเจ ติพอดีพี่เลี้ยงแมวไม่ได้เอามะนาวให้ ติก็เลยบีบน้ำส้มที่เขาแถมมากับก๋วยเตี๋ยวอะ บีบไปแล้วมันรู้สึกท้องไส้ปั่นป่วน บอกไม่ถูก อ้าย โอ้ ง่วงนอน เพลงไตเติ้ลขึ้นละ แค่ 1 ชั่วโมงเอง ไม่คารนา ไม่พอติจัดหรอก สวรรค์เลิศรังสีไกล วันนี้จะอยู่สถานีกี่ชั่วโมง หาอะไรกินนะ ถ้าติว่างนะติก็จะหาอะไรกิน ถ้านั่งอย่างนี้ก็ดีสินะ ตาอย่างเงี้ย เขาเรียกตา ถ้าติตาอย่างนี้เป็นไง แม่ให้มา แม่ให้มา พ่อให้มา พ่อให้มา โอ้ย คันหัว แพ้แชมพู แพ้ครีมนวด 7 นาทีละ วันนี้ติจะพูดเรื่องอะไรล่ะ เดี๋ยวติดูหัวข้อกันนะ เดี๋ยวต้องดูเวลากัน ว่าทำไมง่วงเหรอ ง่วงเลยเนี่ย เมื่อคืนก็นอนเร็วนะ เรื่องไหนดี เรื่องไหนดี ผู้หญิงที่ไม่ยอมเป็นของตายอะ เอาเรื่องนี้ก็น่าสนนะ ผู้หญิงที่ไม่ยอมเป็นของตายอะ เป็นผู้หญิงประเภทไหนอะนะคะ ผู้หญิงที่ไม่ยอมเป็นของตาย เป็นผู้หญิงแบบไหนบ้าง ที่ติดูนะ คือผู้หญิงห้าวๆ เป้งๆ เหมือนตินี่แหละ พูดจาโผงผางนะคะ มะนาวไม่มีน้ำ มีลักษณะความเป็นผู้นำอยู่ด้วย แล้วก็อีกข้อหนึ่งเขาบอกว่าเป็นคนทะลึ่งนิดๆ แต่ไม่ได้ง่ายกับใครนะคะ นะ ชอบดูแลตัวเองให้สวยงาม วันนี้ก็โดนดีแหละนะ ชอบดูแลตัวเองให้สวยงาม ดูดีมีเสน่ห์ อีกละ เป็นคนรักสนุกสนานร่าเริงบันเทิง บันเทิงใจ เข้ากับคนง่าย มันก็จัดรายการไง เป็นคนรักตัวเอง ถูกต้อง เป็นคนรักตัวเอง ไม่ยึดติดกับคนอื่น ใช่ คือติไม่ติดกับเพื่อน ติไม่ติดกับพ่อกับแม่ ติไม่ติดกับใครทั้งนั้น คือรักตัวเอง ติดกับตัวเองอะนะ ติดตัวเอง ติดตัวเอง รักตัวเอง มีเวลาให้กับตัวเอง ดูแลตัวเองนะ ก็คือถามตัวเองว่าตัวตนตัวเอง อะไรคือความสุขของตัวเอง อะไรคือสิ่งที่ตัวเองรักที่สุด อะไรคือสิ่งที่ตัวเองถนัด คือติจะถามตัวเองเสมอ ติอยู่กับตัวเอง เมื่อก่อนสมัยเรียนหนังสือนะเพื่อนเยอะ แต่เดี๋ยวนี้เพื่อนน้อย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรากลับมารักตัวเอง ตอนสมัยอยู่กับเพื่อนจะต้องมีเวลาเพื่อน เพื่อนชวนไปกินข้าวก็ต้องไป คนนั้นก็ต้องไป วันเกิดเพื่อนนี่ก็ต้องไป ไป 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 ไปตลอดอะนะคะ เรารู้สึกเรามีเวลาให้คนอื่น แต่เราไม่มีเวลาให้ตัวเอง พอเราเริ่มรู้ตื่น ตื่นรู้ แล้วก็รักตัวเอง นะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนขยัน ใช่ 4 ปีไม่เคยหยุดสักวันเลย ทำงานทุกวัน ไม่ง้อใคร ใช่ ไม่ขอใคร ใช่ เป็นคนมีทัศนคติที่ดีนะ คิดบวก ไม่เอาเปรียบใคร แม่งใช่หมดเลย นี่คือผู้หญิงที่ เขาเรียกผู้หญิงที่ไม่เป็นของตายอะนะคะ อันนี้เล่นๆ ขำๆ นะ ติรู้สึกติปวดท้อง 10 นาทีละ โอเค เพลงจะจบละ เจอกันเมื่อชาติต้องการ บ๊ายบาย